สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพาะปลานีออนครับหลังจากที่เรารู้จักกับพ่อปลาแม่ปลาว่าแยกเพศอะไรยังไงนะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการเพาะนะครับ อุปกรณ์อย่างแรกนะครับก็จะเป็นกล่องกระดาษแบบนี้หรือจะเป็น กล่องแบบไหนก็ได้ครับทรงสูงทรงกว้างขอให้มันปิดทึบได้แล้วก็ ใส่ภาชนะที่เราจะเพาะได้นี่ก็จะเป็นภาชนะที่ผมจะเพาะในวันนี้นะครับก็หาซื้อตามร้านวัสดุภัณฑ์หรือร้าน20 บาทก็ได้นะส่วนตัวผมซื้อจากร้าน20 บาทมาราคาถูกดีนะครับ ก็ ซื้อจากร้าน20 บาทผมก็จะมาได้ตะแกรงแบบนี้มาด้วยนะครับ ตะแกรงแบบนี้ จะเอาไว้กัน แม่ปลาพ่อปลามันกินไข่เวลา แม่ปลามันไข่ลงนะครับ มันก็จะกินไข่ไม่ได้ไข่ก็จะตกไปตามช่องพวกนี้นะครับ ส่วนใครที่หาซื้อแบบนี้ไม่ได้ก็สามารถ DIY ตะแกรงเอาได้นะครับ ก็ DIY ตะแกรงเนี่ยจะใช้แบบเป็นตะข่ายนะครับ ตะข่ายสีอะไรก็ได้ครับไม่จำเป็นต้องเป็นสีดำนะครับ ก็ใช้ไม้ตะเกียบดามนะเย็บเย็บเย็บไว้แล้วก็ติดกาวนะครับก็แล้วแต่เรา DIY นะครับ สามารถ DIY ได้หลายไซส์นะครับก็เลือกรูตะข่ายให้มัน เล็กๆหน่อยให้ไข่มันตกไปได้แต่ว่าตัวพ่อปลาแม่ปลามัน เข้าไปไม่ได้นะครับ แล้วก็1ภาชนะเนี่ยเราจะเพาะแค่1คู่นะ1คู่แต่ถ้าภาชนะใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็สามารถทำ2คู่ได้นะครับต่อ1ภาชนะผมแนะนำให้ทำแค่1คู่ก็พอครับเราก็จะได้ไข่ประมาณ100กว่าฟองแล้วนะครับถ้าลูกปลาสมบูรณ์ดีนะครับ ถ้าเพาะเยอะๆเนี่ยมันจะไม่ไข่นะมันจะตอดกันเฉยๆนะครับ โอเคเดี๋ยวผมก็จะเติมน้ำ RO ลงไปในนี้ ให้น้ำ RO มันอยู่ประมาณลงจากขอบมาประมาณ1นิ้วนะครับเหลือไว้ประมาณ1นิ้วโอเคเดี๋ยวผมจะเติมน้ำ RO ก่อนนะครับ นี่ผมก็เติมน้ำ RO ไปตามที่เราต้องการนะครับก็ ห่างจากข้างบน1นิ้วครับต่อไปผมจะวัดค่า TDS นะครับเป็นค่าที่สำคัญต่อการเพาะนีออนนะครับ ก็พยายามให้ต่ำกว่า 40 นะครับ ในที่ของผมเนี่ยประมาณ 15 นะครับเป็นน้ำ RO ที่ผมทำไว้เพาะปลาโดยเฉพาะนะครับ ก็จะทำเหมือนถ้าใครจะเพาะปลาแบบจริงจังครับแนะนำให้ซื้อเครื่องกรอง RO มาเลยนะครับ ต่อมาผมจะวัดค่า pH ให้ดูนะครับตัวนี้เป็นปากกาแบบ ใช้ไขควงปรับได้นะครับ ก็ เป็นรุ่นอนาล็อกนะครับ ค่อนข้างที่จะ คาลิเบรตแล้วก็แม่นกว่าตัว ไอ้กดแล้วก็ต้องรอ5วิอะไรพวกนั้นมันค่อนข้างที่จะเสียนะครับอันนี้ ผมแนะนำถ้าใช้ปากกาวัดผมจะแนะนำให้ใช้ตัวนี้นะครับถึงจะช้าแต่ว่าแม่นยำนะครับ ส่วนอันที่เป็นน้ำยานะครับ เราไม่สามารถรู้ว่ามันเป็นค่าจุดเท่าไหร่นะครับ มันไม่เหมาะกับการวัดในการเพาะปลานะครับ ส่วนในที่นี้ผมวัดได้ 7.3 นะครับ มันเป็น pH ที่เกินมานะครับ ก็เดี๋ยวผมจะปรับค่า pH ให้อยู่ประมาณ 5.5 ถึง 6.5 โดยใช้ กรดเติมลงไปนะครับ อันนี้ผมก็เติมกรด ลงไปเรียบร้อยเดี๋ยวผมจะมาวัดให้ดูนะครับ ก็ค่า pH ที่ได้เนี่ยก็จะอยู่ประมาณ 5.7 นะครับ เป็นค่า pH ที่ผมจะเพาะในวันนี้ ค่า pH ก็ให้อยู่ในระดับ 5.5 ถึง 6.5 นะครับ เป็น pH ที่เหมาะสมนะครับ ส่วนกรดนะก็ใช้ตัวนี้นะครับ pH ดาวที่มีขายตาม ใน Shopee หรือในแอปต่างๆได้เลยนะครับ ส่วนการหยด pH ลด pH พวกเนี้ย ก็พยายามหยดทีละหยดนะครับ อย่าหยดทีละเยอะๆ ไม่งั้นเดี๋ยว ปลามันจะช็อกนะครับ ให้หยดแล้วก็ค่อยๆวัดไปนะครับ จนได้ตามที่เราต้องการนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะมา ลงพ่อปลาแม่ปลาแล้วก็ สอนวิธีการทำเลยนะครับ ในที่ผมจะสอนตรงนี้ก็เป็น ผมจะเพาะแค่1คู่นะครับ ใช้ต่อ1ภาชนะเท่านั้นนะครับ ก็ใส่ตะแกรงนี้ลงไปนะครับ อันดับแรกนะครับ ถ้าใครซื้อตะแกรงแบบผมมันจะลอยใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราก็เอาหินมาถ่วงก็ได้นะครับ ให้มันจมแบบนี้นะครับ โอเค เดี๋ยว ผมจะหาหินแล้วก็ต้นไม้มาใส่ให้เขานะครับ นี่ก็จะเป็น ต้นไม้ที่ผมจะเอามาใส่ก็จะเป็นรากดำใบแคบนะครับ ก็ตระกูลรากดำก็ใช้ได้เยอะเลยนะครับ มีประโยชน์เยอะมาก ผมชอบเอาใช้ไว้เพาะปลานะครับ เป็นรากดำบลูบิทิสหรืออะไรก็ได้นะครับ เป็นมอส เป็น สลายหางกระรอกพุงชโดอะไรพวกนี้ได้หมดเลยอันนี้ก็จะเป็นพ่อปลากับแม่ปลานะครับที่ผมได้เลือกคัดสรรเอาไว้นะครับแม่ปลาก็จะมีลักษณะอ้วนนะครับ ไข่เต็มที่เลยเห็นไหมครับตามวิดีโอเลยนะครับ พ่อปลาก็จะมีลักษณะเพรียวกว่าตัวเมียเล็กน้อยนะครับ ก็ พยายามอัดอาหารสดให้เขานะครับในการเฉพาะเนี่ยมันช่วยเร่งของการผลิตไข่ได้ดีนะครับ พวกอาทิเมียไรแดงหนอนกินดอนไส้เดือนฝอยนะครับพวกนี้นะครับส่วนตัวผมจะให้เป็น ไรแดงแล้วก็ตัวหนอน ไส้เดือนน้ำนะครับ ก็เป็นไส้เดือนน้ำที่ใช้ขนมปังเลี้ยงนะครับ เป็นคนละตัวกับไส้เดือนฝอยที่เห็นตามร้านปลานะครับ ก็จะปล่อยพ่อปลาแม่ปลาแบบนี้ แล้วก็เจาะรูแบบนี้นะครับ ให้มีแสงลอดเข้าไปครับ เหมือนแบบว่าเช้ามาแบบ แสงลำไรลำไรนะครับ มีแสงให้เขาผ่านไปนิดนึง แต่ถ้าเจาะเยอะเกินอย่างผมเนี่ยเจาะผมคิดว่ามันเยอะเกินนะผมก็จะเอาแผ่นตรงนี้มาปิดไว้แบบนี้นะครับ เพื่อให้แสงมันเข้าไปเล็ดลอดให้เข้าไปนิดนึง ให้ปลามันรู้ว่าตอนนี้เช้าแล้วนะครับ ในที่ผมเพาะเนี่ยผมจะเพาะในช่วงเวลากลางคืนเอานะครับ ทำไมถึงต้องกลางคืนก็เพราะว่าเราจะได้ จับพ่อปลาแม่ปลาเนี่ยได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็สังเกตไข่ ในตัวแม่ปลาได้ง่ายขึ้นว่าถ้าแม่ปลามันมีไข่มันจะออกสีชมพูชมพูใสๆนะครับ มันจะเห็นตรงท้องของเขานะครับแสดงว่าตัวนั้นมีไข่เราสามารถจับมาเพาะได้เลยนะครับ อารมณ์เหมือนคล้ายๆปลากัดนะครับ ก็ใส่ตอนเย็นตอนเช้าเก็บไข่นะครับ นี่ผมก็ ประมาณ2ทุ่มนะครับ 2 ทุ่ม 4 นาทีผมก็จะเพาะในวันนี้นะครับ ก็เป็นเวลาที่ดีนะครับ ใครจะทำเที่ยงคืนอะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ใครมีเวลานะครับการเพาะเนี่ย ครั้งแรกเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้ไข่นะครับ ยังไม่ต้องไปซีเรียสมากนะครับพ่อปลาแม่ปลามันยังไม่ได้เรียนรู้นะว่า เราใส่แบบเนี้ยคือต้องการให้เขาเพาะมันจะเกิดการเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับในตัวของเขาตามสัญชาตญาณของเขานะครับ ว่าไอ้ แบบเนี้ยคือเขาสามารถผสมพันธุ์กันได้แล้วนะครับ ตอนแรกๆผมก็ ทำครั้งแรกก็ไม่ค่อยจะได้ไข่นะครับ ก็ทำครั้งที่2ที่3ครับปลามันถึงจะคุ้นชินนะครับแล้วเราถึงจะได้ไข่นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะพาไปดูตอนเก็บไข่ในตอนเช้ากันนะครับ อันนี้ผมก็จะพามาเก็บไข่ในตอนเช้ากันนะครับ ตอนนี้ก็2 โมงนะครับผม พอดีผมไม่ว่างนะครับพอดีผมต้องแพ็คของส่งด้วยนะครับ มัน ก็เยอะนะครับโอเค เดี๋ยวผมมาเริ่มเก็บไข่กันนะครับ การเก็บไข่อย่างที่บอกนะครับไม่ยัง เพราะครั้งแรกยังไม่ต้องคาดหวังอะไรมากนะครับ บางทีก็อาจจะยังไม่ได้ไข่นะครับ เราต้องทำซ้ำบ่อยๆนะครับ ครั้งสองครั้งนะครับเดี๋ยวปลามันชินเดี๋ยวมันก็จะไข่เองนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า มีไข่หรือเปล่านะครับ ช่วงเนี่ยไข่มันจะค่อนข้างที่จะโดนแสงได้นะครับ แต่ว่าเราต้องรีบทำเวลาหน่อยนะครับ ก่อนจะเอาออกก็เขย่าเขย่าต้นไม้ครับ เผื่อมีไข่ติดอยู่ตามต้นไม้นะครับ ก็อันดับแรกก็ต้องเอาพ่อปลาแม่ปลาออกนะครับ เอาของอะไรออกแล้วก็ต้องพ่อปลาแม่ปลาออกนะครับ ก็กันมันกินนะครับเวลามันไข่เสร็จเนี่ยปุ๊บมันจะหิวนะครับ มันจะค่อนข้างที่จะ มีความอยากอาหารเยอะอยู่พอสมควรนะ ก็ ถ้าใครทำง่ายๆก็เหมือนผมจะแยก แม่ปลาพ่อปลาไว้ต่างหากนะครับ แยกไว้คนละช่องไปเลยนะครับ จะได้ จับง่ายนะครับ แยกง่าย เดี๋ยวผมจะยกกล่องนี้ออกมาก่อนนะครับ พอเราเอาออกมาแบบเนี้ยเราต้องการดูไข่ใช่ไหมครับ คือขั้นตอนเนี้ยเราต้องรีบทำนะครับ สมมุติถ้าทำจริงๆเนี่ย คือถ้าเห็นไข่ปุ๊บ มีว่ามีไข่แล้วเราต้องรีบเอาไปไว้ใน ที่มืดๆนะครับ ยังไม่ต้องเอามาโชว์เหมือนผมเนี่ย อันนี้ผมถ่ายให้ดูนะครับ กล้องพวกนี้ก็ ซูมไม่ได้เยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนกล้องเป็นอีกตัวหนึ่งที่มันซูมได้เยอะๆนะครับ ก็จะพยายามถ่ายให้เห็นไข่นะว่าเป็นยังไงนะ โอเค เดี๋ยวขั้นตอนนี้ต้องทำเวลานะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นอีกกล้องหนึ่งนะครับ นี่ก็จะเป็นอีกกล้องหนึ่งนะครับเป็นกล้องมือถือนะครับ ก็ที่ค่อนข้างซูมได้เยอะนะครับที่ผมชี้เนี่ยคือไข่ของนีออนนะครับ เป็นไข่ใสๆเล็ก ๆ แบบนี้นะครับส่วนที่นี้มันจะมีอยู่ 2 วิธีนะครับในการเก็บไข่นะครับ คือให้เราเตรียมอีกภาชนะหนึ่งที่ค่าน้ำคล้ายๆกันนะครับ ดูดไข่จากที่เราเพาะตรงนี้มาใส่ตรงนี้นะครับ หรือเอากล่องตรงนี้เลยก็ได้นะครับ เอาเบลิทีนบลูนะครับหยดลงไปนะครับ ก็ประมาณสัก 20 หยดก็ได้นะครับ คนให้เข้าๆกันนะครับจะเปิดออกซิเจนหรือไม่เปิดก็ได้ครับ แล้วก็เอามาใส่กล่องเนี่ยประมาณ24 ชั่วโมงปุ๊บมันก็จะฟักเป็นตัวแล้วนะครับ ครบ 1 วันปุ๊บมันก็จะออกลูกออกเป็นตัวละว่ายน้ำได้แล้ว แต่ว่ายังมีถุงไข่แดงอยู่ รอให้เรารอครับ แบบไม่ต้องเปิดอะไรมาเลยนะ ให้รอประมาณ 3-4 วันครับ ก็จะเริ่มให้พารามิเซียมเป็นอาหารมื้อแรกของเขานะครับ ก็จะให้พารามิเซียมเป็นอาหารมื้อแรกนะครับ ปลากินพารามิเซียมนะครับ หรือใครจะไม่มีก็ให้ไข่ต้มก็ได้นะครับ ไข่ต้มสุกเนาะ อันนี้ผมก็ ดูดไข่มาไว้ตรงนี้เรียบร้อยตรงนี้จะเป็นไข่เสียนะครับซึ่ง เราเก็บช้าเกินไปนะครับ มันโดนแสงเยอะ มันก็จะเริ่มเสียไปเรื่อยๆนะครับในที่นี้ก็จะเป็นไข่เสีย ส่วนไข่ดีก็จะมีเยอะอยู่นะครับตามที่ผมวงไว้เลย อันนี้ก็คือไข่ของเขาทั้งหมดครับไม่ว่าจะเป็นไข่ดีไข่เสียก็ที่เห็นก็เป็นไข่ของเขานะครับ เวลาเก็บไข่เนี่ยผมแนะนำให้เก็บประมาณช่วง 11 โมงถึงประมาณเที่ยงประมาณเนี้ยเป็นช่วงเวลาที่ ปลาพ่อปลาแม่ปลามันไข่เยอะแล้วนะครับ ก็เพียงพอที่จะเก็บแล้วนะครับอย่าไม่ต้องรอให้มันสายๆเหมือนผมแบบนี้นะครับ ไม่งั้นไข่ก็จะเสียแบบเนี้ยพอเราเอาไข่เก็บไข่มาเรียบร้อยแล้วก็เอามาใส่กล่องแบบเนี้ยปิดทึบไว้นะครับ ปิดทึบแบบนี้ไว้นะครับ ก็ไม่ให้โดนแสงอะไรเลยนะครับ ปิดไว้ให้มืดนะครับ ใครห้ามเปิดดูห้ามเปิดดูเลยนะครับ ก็รอจนกว่ามันจะฟักเป็นตัวครับ ประมาณ20 24 ชั่วโมงมันก็จะฟักเป็นตัวแล้ว มันก็จะดุกดิกดุกดิกถ้าใครจะเปิดดูให้เปิดดูในตอนกลางคืนครับเราสามารถใช้ไฟฉายเนี่ยส่องดูได้นะครับ แต่ว่าอย่าส่องนานเดี๋ยวมันจะไปกระทบตอนการพัฒนาเป็นตัวของเขานะครับ มันจะมีปัญหาได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น วันที่2นะครับของ การเพาะปลานีออนนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาเปิดให้ดูนะครับ วันนี้วันที่ 31 ตุลานะครับ ก็เป็นวันที่ 2 11 โมงนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู แต่ถ้าใครเพาะเนี่ยอย่าเพิ่งเปิดดูนะครับ อันนี้ผม เปิดให้ดูเฉยๆว่ามันเป็นยังไงแล้วการพัฒนาของเขาอ่ะมันเกิดขึ้นเป็นยังไงบ้างนะครับ ถ้าใครจะเพาะก็อย่าเปิดดูนะครับจนกว่าจะครบประมาณ 4 วันนะครับค่อยมาเปิดดูนะครับ ก็มันจะมีไข่ที่ยังไม่ได้ฟักด้วยกับไข่ที่ฟักก่อนนะครับ พอแบบเนี้ยมันฟักแบบนี้ผมก็จะเริ่มเปิด แสงให้เขานิดนึงนะครับ แสงแบบให้เขาปรับนะครับเราอย่าเพิ่งเปิดปุ๊บเปิดกว้างให้มันแสงแบบเข้าแบบเต็มๆนะครับไม่งั้นเดี๋ยว ปลาบางตัวมันจะช็อกนะครับหรือ มันยังไงพัฒนายังไม่เสร็จเดี๋ยวมันจะกลายเป็นปลาพิการไปได้นะครับเราพยายามค่อยๆปรับแสงนะก่อนที่จะเปิดนะครับ อันนี้จะเป็นกล่องที่เราแยกออกมานะครับ มาเหมือนกันกะว่าจะทำคลิปตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วแหละแต่ว่าเฮ้ยเก็บแค่ข้อมูลให้แบบให้ชัดๆก่อนดีกว่าเดี๋ยว มีปัญหาอะไรจะได้ตอบทุกคนได้นะครับ นี่ก็จะเป็น ไข่ ที่เราแยกออกมานะครับที่เราแยกออกมาจาก อีกภาชนะหนึ่งมาใส่อีกภาชนะหนึ่งคือ ไข่มันเสียค่อนข้างเยอะนะครับ มันค่อนข้างที่จะโดนแสงเยอะนะครับในตอนที่ผมเก็บมัน2 โมงแล้วนะครับเนี่ย เราต้องเก็บ เช้าๆหน่อยนะครับนี่คือไข่เสียทั้งหมดในกล่องนี้ น่าจะเหลือประมาณไม่ถึง10ตัวนะ ให้ผมเดาก็ไม่ถึง10ตัวนี่ครับที่จะเป็นลูกปลานะครับตรงนี้ที่ผมส่องให้ดูตรงมุมซ้ายข้างบนครับ เห็นไหมครับลูกปลานอนอยู่ตรงนี้ นะครับก็จะเรียงกันอยู่ตรงนี้ลูกปลากระจุกกันอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะใช้แว่นขยายไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะ นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลูกปลานะครับนะเรียงตรงนี้นะครับ1 2 3 4นะ4 5ตัวตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวใสๆนะครับ ในกล่องนี้ก็จะมีประมาณเนี้ยไม่เยอะนะครับไข่เสียค่อนข้างที่จะเยอะ เก็บช้าไปหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะ พามาดูอีกกล่องหนึ่งกล่องนี้พอแล้วนะครับเดี๋ยวมาโดนแสงเยอะเกินนะครับเดี๋ยวมันจะ ตายไปก่อนนะครับ เนี่ยข้อจำกัดของปลานีออนนะครับพยายามอย่าให้มันโดนแสงนะครับ นี่ ก็พยายาม ส่วนตัวผมเนี่ยผมจะใช้ ในการค่อยๆปรับแสงนะครับคือถ้าเป็นตัวปุ๊บวันที่2ปุ๊บผมจะ ให้มัน มีแสงผ่านไปนิดนึงเริ่มปรับแสงให้มันนิดนึงกล่องนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็ กล่องนี้จะเยอะหน่อยนะครับผมเปิดดู ตั้งแต่ตอนเช้าแล้ว ค่อยๆแอบดูมันส่องไปปุ๊บมันก็จะเห็นว่ายปุ๊บปุ๊บเหมือน ตัวพยาธิเลยครับมันจะเล็กๆส่องไปปุ๊บมันจะว่ายหนีแสงเลยครับมันจะไม่ถูกกับแสงนะครับในช่วงแรกๆส่องปุ๊บมันจะว่ายหนีแสงทันทีเลยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะเริ่มให้อาหารแล้วนะครับเราจะให้อาหารเนี่ย ในช่วงประมาณ 3-4 วันเนี่ยเริ่มให้อาหารได้เลยนะครับ ที่ผมให้เนี่ยเราจะให้เป็นตัวพารามิเซียมนะครับ ก็ปลาพวกนี้จะชอบกินพารามิเซียมเป็นพิเศษนะครับมาลูกปลาเตต้าทั้งหลายเนี่ย ใครไม่มีตัวพารามิเซียมก็ใช้ไข่ต้มสุกนะครับให้ทีละเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ ส่วนตัวพารามิเซียมนะครับผมสอนเพาะไปแล้วนะครับ เดี๋ยว ถ้าใครอยากจะเพาะก็เข้าไปกดดูตรงตัวไอข้างบนมุมขวาบนได้นะครับ ผมทำลงในช่องไว้ให้แล้วนะครับ ว่าวิธีเพาะพารามิเซียม เป็นยังไงนะครับเพาะง่ายนะครับ ไม่ได้มีขั้นตอนอะไรเยอะแยะนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนพรุ่งนี้เราจะเริ่มให้อาหารตัวพารามิเซียมกันนะครับ นี่ก็จะเป็นวันที่3นะครับ ก็เดี๋ยวผมให้ดูนาฬิกาก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะมีคนบอกว่าเดี๋ยวผมโม้อีกแล้วเพาะ นีออนได้ครับนี่วันที่1นะครับ ก็เป็นวันที่3ของในการเพาะนีออนนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มให้อาหารในวันนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นตัวพารามิเซียมนะครับที่ผมทำไว้นะครับ ผมจะใช้ สักประมาณนิดนึง กล่องละแก้วนะครับ ผมจะให้แค่ครั้งเดียว ในแต่ละอันนะครับ แล้วแต่จำนวนลูกปลาที่เราเจอว่ามันเยอะแค่ไหนเนาะ ในภาชนะอันนี้มันจะมีลูกปลาอยู่นิดนึงผมจะเทลงไปสักนิดนึงนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็น ของอีก กล่องหนึ่งนะครับกล่องนี้ลูกปลามันจะเยอะหน่อย ผมก็จะให้เยอะกว่า ภาชนะแรกนะครับ นี่นะครับก็จะใส่ลงไปแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวลูกปลามันก็จะกินเองนะครับ ก็เปิด พยายามค่อยๆปรับแสงให้เขานะครับ ในช่วงนี้มันก็จะค่อนข้างที่จะเริ่มโดนแสงได้เยอะแล้วเยอะขึ้นมากขึ้นนะครับ มันจะมีหัวคอกกับ หางคอกนะครับมาตัวบางทีตัวหางคอกเนี่ยมันจะยังโดนแสงไม่ค่อยได้นะครับ มันก็จะมีตัวเล็กตัวใหญ่ปะปนกันไปนะครับ แล้วแต่ ใครฟักก่อนกันหรือตัวไหนแข็งแรงกว่ากินได้เยอะกว่า มันก็จะเป็นหัวคอกนะครับ ตัวหางคอกก็จะค่อนข้างที่จะอ่อนแอ แต่ว่าข้อดีของตัวหางคอกเนี่ย ทุกปลาทุกสายพันธุ์เลยที่ผมเพาะมานะ มันค่อนข้างที่จะสวยกว่าตัวหัวคอกนะครับ สวยกว่าทุกตัว มีบางทีมีหลุดหางยาวมาด้วย เดี๋ยวถ้าเจอหางยาวเนี่ยผมจะเพาะนะครับ หางยาวในตลาดตอนนี้แพงมากครับ ตัวละ800ขึ้นนะครับ800กว่าบาทนะครับ เป็นพันก็มีนะครับ นีออน หางยาวพวกลองฟินอะไรพวกเนี้ย โอเค เดี๋ยว จากนี้เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนลูกปลาอายุประมาณ ตอนที่มันกินอาร์ทิเมียได้ก็แล้วกันนะเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวมันจะนานนะครับตอนนี้ก็ปลาไป17นาทีแล้วจะ18แล้วเดี๋ยวมันจะนานนะครับ นี่ก็จะเป็น อัปเดตลูกปลาวันที่8นะครับจริงๆผมจะอัปเดตตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ แต่พอดีเมื่อวานผม มีส่งปลาไปต่างประเทศเยอะนะครับ ก็ วันนี้จะเป็นวันที่8ก็จะมาอัปเดตในวันที่8แทนนะครับ โอเคนี่ก็จะเป็นลูกปลาในวันที่8นะครับ อาหารที่ให้ตอนนี้ก็จะเป็นพารามิเซียมแล้วก็อาร์ทิเมียนะครับ เพื่อให้ตัวที่โตเนี่ยกินอาร์ทิเมียได้ แล้วก็ตัวที่ยังเล็กอยู่สามารถกินพารามิเซียมได้เหมือนกันนะครับ ในนี้เท่าที่ผมดูคร่าวๆเนี่ยก็จะประมาณ เกือบ100นะครับ เกิน50ตัวแน่นอนนะครับ ก็ยุบยับเลยนะครับในนี้ หนึ่งคู่สามารถให้ลูกปลาของเราได้เนี่ย เกือบ100ตัวได้เลย กล่องนี้มันจะเป็นไข่กล่องที่มันเราเก็บช้าแล้วก็ไข่เสียเยอะนะครับ ลูกปลาแทบจะไม่มีนะครับ เท่าที่ผมดู มีไม่เกิน10ตัวนะครับ แต่ในนี้ผมหาไม่ค่อยเจอนะครับมันไปแอบอยู่ตรงไหนไม่รู้นอนนิ่งๆครับ มันก็ยังเล็กอยู่เล็กกว่ากล่องเมื่อกี้นะครับตรงนี้ตัวไอ้กล่องเนี้ยจะโตช้าหน่อย ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ กล่องนี้ผมส่องไฟแล้วก็ มันจะมาเล่นแสงไฟเยอะขึ้นนะครับในโตแล้วมันก็จะ ไม่กลัวแสงแล้วเราสามารถ เอาใส่ตู้กระจกได้หรือ หาไฟมาส่องดูมันได้ตามสบายเลยนะครับในช่วงเวลานี้ แต่ส่วนตัวผมจะยังไม่ได้ย้ายภาชนะในการเลี้ยงนะครับ ผมจะรอจนกว่าทุกตัว ในกล่องภาชนะเนี่ยมันจะกินตัวอาร์ทิเมียได้นะครับ ถ้าบางตัวเราย้ายไปเนี่ยตัวที่มันเล็กเนี่ยมันปรับน้ำไม่ได้นะครับหาอาหารไม่ได้อะไรพวกเนี้ย มันก็จะอดตายนะครับแต่ถ้าไว้ในเนี้ยเราใส่พาราเมเซียมไปแล้วคือมันมีกินตลอดครับวงจรชีวิตอาร์ทิเมียมันก็จะ อาร์ทิเมียวงจรชีวิตพาราเมเซียมมันก็จะวนลูปแบบเนี้ยไปเรื่อยๆนะครับ เราไม่ต้องใส่เพิ่มเลยผมใส่แค่วันที่3แล้วก็คืนวันที่5ครับ2ครั้งแค่นั้นครับแล้วก็จนมาวันที่8วันนี้ก็ยังไม่ได้ใส่นะครับลูกปลามันก็จะกิน เรื่อยๆแล้วก็ตัวพาราเมเซียมมันก็จะ สร้างวงจรของมันขึ้นมาเองนะครับ ตัวที่กินอาร์ทิเมียก็จะเป็น ตัวท้องที่ออกเข้มๆแดงๆนิดนึงส่วนตัวที่เป็นใสๆเนี่ยก็จะกินตัวพาราเมเซียมอยู่นะครับ นี่นะครับ ก็ถือว่าปลานีออนคู่นี้คือประสบความสำเร็จนะครับในการเพาะครั้งนี้เกินคาดมากนะครับสำหรับการเปิดปิดเปิดดูบ่อยมากนะครับในการถ่ายครั้งนี้ แล้วก็ได้ลูกปลาเยอะมากนะครับปกติผมเปิดดูบ่อยๆก็ไม่ค่อยจะได้เยอะนะ ประมาณ สูงสุดก็ประมาณ50ตัวแหละแต่รอบนี้ก็น่าจะเกิน50ตัวอยู่นะครับอาจจะถึง100เลยก็ได้นะครับ ต้องรอมันโตกว่านี้เราจะนับได้นะครับ เดี๋ยว คลิปนี้ EP นี้ก็จะเป็นคลิปสุดท้ายที่ผมจะอัปเดตใน EP นี้นะครับ ก็เดี๋ยวมันจะนานเนาะเดี๋ยวไว้ EP ต่อไปเดี๋ยวสีปลาเริ่มขึ้นเดี๋ยวผมก็จะมาอัปเดตให้ในคลิปถัดไปนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ถ้ามีประโยชน์ก็สามารถกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ